สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะมาเอาชีวิตรอด100วันนะ วันนี้ผมมีของมาแล้วนะ มานำเสนอนะท่านผู้ชม เพราะว่าผมลงมาตัดไม้นะท่านผู้ชม ไม่รู้มันใช้ได้อยู่นะแม่นะ มาเริ่มกันเลยท่านผู้ชม อันนี้นะ ไปกันท่านผู้ชม
บัง ไม่ได้ว่าบังตีเบอร์
น้องก็อย่ามาดูสิ
โอเค
อย่าพูดเสียงดังงั้นถ่ายคลิปอยู่ ไปกันเลยท่านผู้ชม จะลองสร้างขวานสักอันหนึ่งนะ ผมมีไม้กับสติ๊กมาหน่อยนะท่านผู้ชม ผมจะครอบขวานเลยละ พอผมครอบขวานได้ปุ๊บ มันจะมีนะมาเลยมันจะกลายมานี่มันจะมีสมุดใหม่มาท่านผู้ชม นี่แหละหมายความว่ามดใช้ได้แล้วท่านผู้ชม เลื่อนนี้ออกไปเลย มาท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะตัดไม้ให้ดูนะ ภารกิจของผมในวันนี้คือต้องฆ่าบอสวิเทอร์ให้ได้นะท่านผู้ชม ใน100วันเพราะว่าผมยังไม่เคยฆ่าเลยนะเล่นในบทสเวโล บทเอาชีวิตรอดนี้นะ ไม่ค่อยมีต้นไม้ตัดเลย นี่พวกต้นไม้ใหญ่เนี่ย ไม่ชอบต้นไม้ใหญ่เท่าไหร่นะท่านผู้ชมเพราะว่ามันชอบไอ้นั้นผู้ชม มันจะเหลือแล้วมันจะมี นี่เก็บผมปรับให้มันเก็บของอัตโนมัติด้วยนะมันสามารถปรับเองได้ ซึ่งมันก็จะนับว่าโกงหน่อยนะ ไปแกะหน่อย รู้นะตีเยอะสัก นี่ทำให้โคตรสว่างเลยผู้ชม เวลาอยู่ในน้ำ อันนี้จะมาขุดแร่กันนะ วันนี้วันที่2แล้วนะ ยังดีที่มาตัดไม้มันไม่ทำให้วันมันเปลี่ยนจะได้ไม่ต้องเอานั้นนะผู้ชม นี่บ้านใหม่ของผม วันนี้ไม่ค่อยมีเลยผู้ชม นี่ลงมดระเบิดไปด้วยใช่ไหม มดติดโก้มดระเบิดใหญ่ยักษ์ ระเบิดนี้ครับง่ายนะ ระเบิดนี้ใช้อันนี้ประมาณ ระเบิดนี้ ดีมากเลยผู้ชมต้องมีสักลูกหนึ่งผู้ชม อันนี้ก็ดินแดงนี่ทำจากไหน ครอนโตมันอ่านว่าอะไรไม่รู้ผู้ชม นี่ผมสามารถคราฟโต๊ะได้เลยนะ แต่ไม่คราฟตอนนี้หรอก เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยมันคราฟได้ด้วยเหรอเนี่ย ผมเพิ่งรู้เนี่ย มาเริ่มกัน มันก็กินนะ มันก็หยิบง่ายนะ กินต้นไม้มาแพ้ ประมาณ ว่าต้นไม้ต้นนึงตัดได้ตั้ง2-3 อันเลยนะเนี่ย มั่วๆไปก่อนนะ สร้างฟาร์มต้นไม้ได้นะ ผมจะไปบุกอันนั้นกันนะ แต่อย่างแรก ต้องมีดาบนี้ด้วยนะนี่มีดาบพอดีเลยผู้ชม ดาบนี้หรือเปล่าไม่รู้นะ มันคงจะแรงน่าดู มีเหล็กฟรีไหมไม่มีเหล็กฟรีเกิดเลย โอ้โหมันต้องไปไฟกันแถวนู้นละ ให้เตรียมบล็อกได้ไหม เตรียมบล็อกไว้ก่อนกิน เพื่อจะอุดทางออก เพื่อได้อุดทางออกนะผู้ชม พวกนี้แหละมันมีธนูนะสู้ยากมากเลยแหละ สู้ยากมากเลยนะผู้ชม จะมาบุกอันนี้กันนะท่านผู้ชม นี่มาด้วยกันมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว มันใช้ธนูอะไร มันตีไม่เก่งแล้วอะตายครับผู้ชม อย่างดีผมปรับไม่ให้ของไม่หล่นนะโอ้โหได้อันนี้มา2 เล่มเลย <laughs> ปั๊มได้เรื่อยๆอันเนี้ย ผมสู้ไม่เก่งเท่าไหร่เพราะว่าผมเป็นมือใหม่นะผู้ชม คงเห็นผมตายบ่อยหน่อยนะ มาเอาจริงแล้วมันตีไม่รัวดูดิ มันต้องคลิกให้โดนอ่ะ รู้ละผู้ชม ถ้าผมมีเหล็กสักก้อนหนึ่งนะ ผมก็จะสามารถสร้างโลได้ มีเหล็กแถวนี้ไหมนะ ไม่มีตัวนั้นเกิดเลยหรอไอรอนโกเลม ผู้พิทักษ์หมู่บ้านไม่มีเลยเหรอ โอ้โห น้องผมทำการบ้านอยู่นะจิเมียว ไม่เป็นไรผมจะ ไปหาได้ ตรงนั้นก็ไม่ได้อะไรมาก เก็บทองเองมันทำไมหมูไม่รวมกันนะ มันอยู่ไหนละ ได้นะไม่ได้โหลดช้างไกลมาก จะค้างเลย มันไม่ได้อยู่ฝั่งโน้นหรอก มันใช้หน้าไม้นะมันขี้โกงมากเลยแหละบอกให้ ผมคือก็จะกระโดดไปมานะ มันชอบยิง มันชาร์จกระสุนเตรียมไว้แล้ว ปุ๊บ ในสุดก็ได้แล้วแน่ไหมเอ้ยมีอยู่ดีมาก ไม่มีตัวได้ยิงเลยนี่ไง เอ้าโอ้มันยิงฝั่งนี้โอ้ โดนด้วยโดนด้วย เดินมาใกล้ๆมาดาบมาเรื่อยๆมาดาบมา กระโดดวิ่งตามไปเลย มันขายพวกนี้มามันขังเพื่อนตัวเองนี่นะ มันขังเพื่อนตัวเองทำไมที่มันทรยศได้ไง มา เห็นนะพี่ ยิงได้โบมาก เอ้ย ออกมาบ้างสิ ยิงโดนด้วย ยิงมาตรงนี้ ไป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  โอ้ ไม่ถือขวานไหมไม่นั้นมันซอมบี้เลยว่ะ ออกมากูเลยผมไม่ตายเลยว่ะ ดูดาบเอ้ยดาบมาอย่างนี้ ขังเพื่อนมันไว้ทำไม มันเกิดเรื่อยๆเลยแหละโอ้ มันจะเข้าไปแบบไม่รู้อีหนูอีเหน่อะไรเลย ถ้าตาย มาใหม่แค่นั้นแหละ เฮ้ยแล้วทางเข้ามันอยู่ไหนน่ะ เออ โห โอ้เพิ่งอยู่ได้2 วันเองท่านผู้ชม จะมืดแล้วท่านผู้ชม กลับหน้าไหม ทำไมไม่มีหัวหน้าหมู่บ้านเลยอ่ะ โอ้ นอนกันอย่างนี้ หมดอย่างเลย ฟังไม่หน่อยแล้วกัน โอ้โหจะมานอนในนี้นะ น่าจะนอนได้หรอ วันที่3แล้วท่านผู้ชม นี่ดูตรงนี้ได้เลยนะท่านผู้ชม ตรงเนี้ยตรงที่มี ไอ้นั้นอยู่นะที่วาดรูป ไปตรงนี้ก็ได้ดีกว่า ไม้ผมเกิดแล้วเย่ อันนี้เพิ่มมาแล้ว เยอะเลยด้วย ทำอะไรดีนะ เดี๋ยวผมทำคือขุดหมวงอย่างเดียวแล้วก็นี้ผมไม่ค่อยมีอะไร ข้าวฝังทอง มันจะไม่เข้าใจกว่าแล้วก็ pickaxe แล้วก็ pickaxe หลายกัน จะลงไปเอาหินกันนะ เร็วมันโคตรเร็วเลย มันขุดเร็วมากเลยนะเรา ผมจะหาเหล็กในความลึกประมาณสัก11นะ มันจะ16ต่างหากนะ แล้วก็มีไฟนะ มี1 อันเองโอ้โหน้อยมาก โอ้นะท่านผู้ชมผมลืมบอกนะท่านผู้ชม โลกนี้มันจะมีเวลาเร็วขึ้นคูณ5นะเพราะว่า จะได้เร็วขึ้นนะท่านผู้ชม เปิด shader ได้ไหมเปิดไม่ได้ วิธีทำให้เวลาเร็วขึ้นก็ต้องไปที่อันนี้ ด้านล่างสุด ผมจะเอาเวลาเร็วขึ้น5นะครับผู้ชม เพราะว่าจะทำให้ เร็วขึ้นนะ มาวันนี้ ทำฟาร์มดีกว่าใช่ไหม ไม่บุกอะไรพวกนั้น เอาอันมาสร้างบ้านบนเกาะนั้นแบบดีๆดีกว่าท่านผู้ชม ตรงนี้เป็นแหล่งหมู่บ้านเฉยๆเลย ไปสร้างบ้านที่อื่นก็ยังดีกว่า ต้นไม้ไปด้วย มีคาสมุดด้วยนะ ไม่ใช่ครับก็ได้เนาะ นี่ผู้ชมนี่สมุดนี้เป็นคนไทยด้วยนะคนสร้างอันเนี้ย มาเลยผู้ชม นี่ตัดไม้ดู ตัดพื้นมากเลยผู้ชมแค่ผมตัดประมาณแค่นี้ นี่ผมแค่ วิ่งแล้วก็ วิ่งแล้วก็กดค้างเข้าไป วิ่งแล้วกดค้างเข้าไป ได้มาทั้งต้นแล้ว เดี๋ยวข้างหน้าก็ หนักนิดนึงนะ ถ้าไม่มีขวานมันก็ใช้ไม่ได้แล้ว เราต้นกล้ามาเยอะมากเลย มาย้ายถิ่นฐานกันนะผู้ชม ผมจะมาย้ายถิ่นฐานนะ บ้านเรียนไหนแล้วนะ นี่ผู้ชมเราจะย้ายถิ่นฐานกัน สิ่งแรกก็คือ นอน แล้วก็ไปกัน ไปอยู่บนเกาะกันนะผู้ชม เพราะว่าบนเกาะมันมีความสบายครับ monster เกิดได้น้อยนะเพราะว่าเราปักไฟไปเต็มทั่วปะเกาะแล้วใช่ไหมแล้วมันก็จะ ได้น้อย นี่ชอบทำอย่างนี้ด้วย นี่อยู่บนเกาะสบายมากเลย นี่ผู้ชมบนเกาะนี้ มาวางเรียงกันนะผู้ชม เห็นเลยละ มีอ้อยด้วย ทำน้ำตาลกับกระดาษได้ อ้อยมันทำกระดาษได้นะมันไม่ใช่แก๊ส นี่ผมก็จะปลูกต้นไม้ไว้นะแล้วก็ขยายกับ ต้นไม้ เออผมเลยว่าไม่เป็นไรครับไปได้แล้วตัวครับมีค่าอยู่แล้ว มันก็ลำบากในการค้ามาดิ ตัวค้ามาหนึ่งกล่อง มาขับไม้สร้างบ้านกันนะครับ
แล้วทำไมขึ้นมาดูอยู่กับเพื่อนมาอยู่ตรงนี้มาช่วยงานไม่ดีกว่าเหรอ ฮะ เอาโทรศัพท์เครื่องนั้นมาด้วย
นี่ครับ ทางบ้านนั้น คลิปขอเพียงไม่เท่านี้นะผู้ชม ลาไปก่อน